คนจัดถวายเครื่องบวงสรวงบัตรพลีกรรมเครื่องเทวตาภีเครื่องกิยบูชา ในการอันมหามงคลเจ็ดเดือนเจ็ดประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดน้อมนำมาถวายเครื่องสักการะบูชาการมหามงคลเบิกทรัพย์เบิกบารมีเบิกเงินเบิกทองขอพรมงคลทั่วสากลจักรวาลโปรดประทานพรมงคลแด่ข้าพเจ้าทั้งหลายบัดนี้ขอเรียนเชิญเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้เป็นสัญลักษณ์ประจำวันได้ถวายบายสีพร้อมทั้งจุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัยประจำวันท่านที่หนึ่งเรียนเชิญ คุณกนกพรกาญจนพิมลกุล เป็นผู้แทนวันจันทร์ คุณกนกพรขยับมาแท่นหนึ่งครับขยับมาแท่นหนึ่งเอาขยับมาแท่นที่สอง ขออภัยเนื่องจาก รายชื่อเขาส่งสลับให้อาจารย์นิดหนึ่ง แล้วก็วนมายืนที่เทียนประจำวันเกิดเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญวันอาทิตย์นะครับนาคธาตุครับเรียนเชิญครับวันอาทิตย์เชิญเลยครับ
อาทิตย์เป็นไง
สาธุแทนวันอังคารคุณจุนิชิเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัยวันอังคาร
เบิ่งแต่เบิ่ง
อันนี้เดินทางมาไกลนะผู้แทนวันอังคารมาจากญี่ปุ่นเลย
โอ้อันนี้เจแปนเนาะญี่ปุ่นเนาะ คือโค้ช
เทียนมหาฤกษ์มหาชัยวันอังคารส่องสว่างไสวัยสาธุ
วอลเลย์บอลนะญี่ปุ่นเนาะ
ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญผู้แทนวันพุธคุณญาณวุฒิชาญเสรีชัยได้ถวายบายสีประจำวันเชิญครับ และจะได้จุดเทียนมหาฤกษ์มหาชัยประจำวันพุธ ได้น้อมถวายส่องสว่างไสว มหาฤกษ์มหาชัยวันพุธสาธุ ลำดับต่อไปจะเรียนเชิญผู้แทนวันพฤหัสรินรพีคลินิกเป็นตัวแทนถวายบายศรีประจำวันเชิญครับ กับเรียนเชิญได้จุดเทียน มหาฤกษ์มหาชัย วันพฤหัสบดี โชติช่วงชัชวาลสา ธุลำดับต่อไปจะเป็นผู้แทนวันศุกร์คุณจิตติมาจันหวานจะได้ถวายบายศรีประจำวันศุกร์ และนำเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย และจะได้จุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัยวันศุกร์
ครบเจ็ดวันเด้อวันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์เนาะ
วันศุกร์อนุโมทนาบุญสาธุ และผู้แทนวันเสาร์คุณเกชาภาดาดล จะเป็นผู้แทนถวายบายศรีวันเสาร์และจุดเทียนเบิกฤกษ์เบิกชัย เทียนมหาฤกษ์มหาชัยวันเสาร์สว่างไสวสาธุ กับบัดนี้เทียนเทียนประจำฤกษ์ประจำราศีทั้งเจ็ดวันได้โชติช่วงชัชวาลดังราศีประจำวันของทุกท่าน ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านอาจารย์เน ได้จุดเทียนมหาฤกษ์มหาชัยเรียนเชิญครับ
โอมโอม โอม
เทียนชัยอีกหนึ่งข้างเรียนเชิญคุณไก่วรายุทธครับ
ใครว่าอะไรอยู่ อืม เป็นผู้จัดละครอะไรอย่างเงี้ย
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นการจุดธูปอัญเชิญทวยเทพเทวดานาคีนาคาเรียนเชิญเจ๊เอกครับ
นี่หลบเพราะว่าฝนตก โทรหาพี่พี่ก็โทรหาพี่แต่พี่เขาเปิด
ลำดับต่อไปเรียนเชิญผู้แทนนครพนมได้ถวายหมากเบ่งสักการะบูชา มหาธาตุเจดีย์เชิญครับ ท่านผู้อำนวยการนุชนาถและท่านผู้อำนวย การ บัดนี้เทียนมหาฤกษ์มหาชัยประจำราศีทั้งเจ็ดบันเกิดได้โชติช่วงชัชวาล
ได้รถ เออมันรถรถมันยังยังไง
เทียนมหาฤกษ์มหาชัย
เพื่อนเนี่ย
ได้ส่องแสงสว่างไสวดุจ
เป็นสปริงเนาะ
จักรราศีบุญญาบารมีของท่านทั้งหลายทุกท่านโปรดตั้งใจว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุกท่านโปรดว่าตามครับกาเยนะ วาจายะ เจตสา วาอิมัง สิริสัตตะ นาคราชัง อหังวันทามิ สัพพทา สัพพโสถี พระวันตุเม ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลตนเองครับ ขอน้อมกาย
ขอน้อมกาย
วาจา
วาจา
และจิตใจ
และจิตใจ
ไหว้วันทา
ไหว้วันทา
พระยาศรีสัตตนาคราช
พญาศรีสัตนคราช
ขอความสุขสวัสดี
ความสุขสวัสดี
จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และโปรดประทานพร
และโปรดประทานพร
ความสำเร็จ
ความ
ความรุ่งเรือง
ความ
สิ่งที่เป็นความสุข
ที่เป็นความสุข
เงินทอง ให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทางโลกและทาง
มีความคล่องตัว
ความคล่องตัว
ทั้งการเงินและการงาน
การเงินและการงาน
สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์แข็งแรง
ปราศจากโรคภัย
ปราศจากโรคภัย
ปราศจากอันตรายทั้งปวง
ปราศจากอันตรายทั้งปวง
และสิ่งใด
และสิ่งใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ตั้งสัจจะอธิษฐาน
ได้ตั้งสัจจะอธิษฐาน
ปรารถนาสิ่งใดแล้ว
ปรารถนาสิ่งใดแล้ว
ให้เป็นจริง
ให้เป็นจริง
ทุกทุกประการ
ทุกประการ
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
ด้วยเถิ
ด้วย
ดสาธุสาธุสาธุ ท้องฟ้าเปิดพอดีเลย
ตรงไหน ตรงไหนเนี่ยเข้าตรงไหน
ลำดับต่อไป
มาเขายังบ่เห็นอย่าง
โจ้เชิญ
แดดออกแล้วนะ
เดี๋ยวจะกล่าวถวาย ฟ้อนถวายลำเชิญ
วันนี้บ่นำ หมายว่าเดี๋ยวเดี๋ยว จะถือจะจะจับให้ค่อยหน่อย จับให้ค่อยหน่อย เราไม่ให้เข้าใช่ไหม
เป็นเวทีนะนางรำนะ
ค่อยมอด
น้องแอนโทเนียเดินหน้าหน่อยเลยอ่าลำดับไปเรียนเชิญคุณไก่วรายุทธอาจารย์เนเจเอกด้านบนครับ เราจะกล่าวรำถวายฟ้อนถวายรำ
แยกไปให้ป่ะ
นาคีนาคา นาคราชทุกๆพระองค์ อันมีองค์ปู่ พระยาศรีสัตตนาคราช เป็นองค์ประธาน วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด เปิดทรัพย์เปิดบารมี ขอบุญกุศลนี้ จงแผ่ไพศาล ถึงปิยชนทั้งหลาย อันมีบิดา และมารดา ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา บุตรีบุตรา ทวยเทพเทวดา นาคีนาคา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงมาอนุโมทนา ในมหาบุญ มหากุศล ในการครั้งนี้ ด้วยเธอ เชิญคณะทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอบารมีก่อนที่เราจะได้น้อมนำถวายฟ้อนถวายรำชุดแรกคืองานเพลงน้ำถวายฟ้อนหางนกยูงพร้อมกับคุณกิตตินา สาธุ เชิญทุกท่านด้านบนเวทีน้องแอนโทนีได้ลงมาพัก
ใดอันเกิดแล้วซึ่งเป็นทานบารมีทานใดอันเกิดแล้วซึ่งเป็นปฏิบัติบูชาทานใดอันเกิดแล้วซึ่งเป็นความอดทนของลูกหลานโดยบารมีแห่งอันเป็นประธานนั้นขอแก่เก้าน้อมนมัสการองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์จนฮอดถึงแก่องค์พระธาตุศรีโคตรบองกองแก้วและจนฮอดพระธาตุเชิงชุมนั้นผู้ข้าขอน้อมนำอธิษฐานจิตสัตตะ สัจจะบูชาถวายนาตยะบารมีบูชาเพื่อเป็นการสนองแห่งบุญบารมีได้ร่วมอธิษฐานจิตถวายแก่องค์ปู่พญาศรีสนราชเจ้าขอบารมีแห่งเหล่าบรรดาผู้เป็นแม่ทัพนายกองของท่านปู่ท่านย่าขอบารมีแห่งองค์พญานาคราชทั้งเก้าตระกูลนาคาธิบดีนั้นจงได้ร่วมอนุโมทนาจากนี้เป็นต้นไปหากกองแก้วนาตยะสี่บารมีบูชาได้กำเนิดแห่งทานบุญ
ขอพร อนุโมทนาบุญสาธุขอพรได้เลยนะคะ
ทานบารมีแล้วผู้ขานี้ขอน้อมบุญกุศลเป็นอธิษฐานจิต
บุญนะคะ วันนี้เชอรี่พามาทำบุญนะคะ
ให้ท่านนั้นจงได้ อนุโมทนา และเมื่อได้สำเร็จแก่บุญแล้วนั้นขอให้ท่านนั้นได้ย้อนกลับมาให้เหล่าบรรดาลูกหลานแห่งปู่พญานาคราชหรือพญาศรีสัตนคราชนี้
ขอพร พญา วันนี้วันดีนะคะทุกคน
ได้รุ่งเรืองเรืองต่อ
ก็แจกบวงสรวงเนาะ
โดยการถวายบูชารำจากน้องแอนโทเนียโพซิลค่ะ
ตัวจริงสวยมากเลยค่ะทุกคน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะได้เลยนะคะขอพร ตัวจริงสวยมากเลยค่ะทุกคน สวยมาก สวยมากๆเลยค่ะว่าในทีวีสวยแล้วตัวจริงก็สวยมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ เพราะว่าคนเยอะค่ะแบ่งๆกันค่ะจะไม่แบบว่ากระจาย เชอรี่อาจจะมองไม่เห็นนะคะทุกคน จะได้มีบุญร่วมกันนะคะ วันนี้วันดีมาก สวยมากเลยค่ะ งดงามมากเลยค่ะ
เอาประมาณ ไม่ลงแล้ว รอรอจังหวะ นั่งรอจังหวะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ น้องแอนโทเนียโพซิลนะคะ และก็นะคะขอเสียงปรบมือนะคะขอบคุณนะคุณพิกดนัยพร้อมกับคุณไก่วรายุทธและคุณเจ๊เอกพร้อมกับอาจารย์จากรายการมหัศจรรย์มูค่ะ และที่สำคัญนะคะขอบคุณนะคะนาคเล่นน้ำ อันมีพญาศรีสัตนคราช ผู้เป็นประธาน ขอบารมีนั้น ได้นำถึง การปกปักรักษา อำนวยอวยพร ขอได้ไหว้รับ จากบารมี แห่งพญานาคทั้งปวง คิดประการอันใด ให้สมปรารถนา ในเร็วพลัน ในปัจจุบันณบัดดล อย่างมหัศจรรย์ ฉับพลันเทิน สาธุสาธุสาธุและขอเสียงปรบมือนะคะให้กับน้องแอนโทเนียโพซิลนะคะพร้อมกับคุณกิตตินายแล้วก็นะร่วมรายการจากรายการมหัศจรรย์มูลและคุณไก่วรายุทธนะคะก็วันนี้เดี๋ยวให้น้องพักสักครู่หนึ่งนะคะพี่ๆน้องๆ